สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก 6 ล้อ Isuzu FRR นะครับ หัวมีแคปนะครับ กระบะยาว6เมตร40นะครับ Isuzu FRR นะครับ คัสซี ใหญ่ยาวตลอดนะครับไม่เรียวปลาย กระบะคาโก้พื้นเหล็กนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับเอกสารพร้อมโอน ตัวนี้เป็นรถนำเข้านะครับสวยๆเลยครับสภาพพร้อมใช้ อะไรทุกอย่างตรงกับ Isuzu FRR 210 รถห้างบ้านเรานะครับ นี่เลยครับถังลมเป็นถังสแตนเลสเลยครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้กระบะยาว6เมตร40นะครับ Isuzu FRR นะครับของ Isuzu นะครับ กันชนเลสนะครับ กระจังเลสนะครับ ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับชุดแต่งนี้ไม่ได้มาซื้อใส่ที่บ้านเรานะครับ ชายบันไดก็เป็นเลสนะครับ ชุบอย่างดีนะครับไม่เป็นสนิม กระบะยาว6เมตร40นะครับ ยางใหม่6เส้นครับ ล้อแม็ก ภายในหัวเก๋งมีแคปนะครับ Isuzu FRR ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเครื่องยนต์240นะครับ แต่ถ้าเป็น Isuzu FRR บ้านเราก็210นะครับ แต่ตัวนี้เป็นรถ นำเข้านะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เป็น240นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษด้วยครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในสวยๆครบๆนะครับ แอร์เย็นนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับเฟอร์นิเจอร์ภายในสวยๆครบๆนะครับตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับกันชนสแตนเลสมาจากญี่ปุ่นเลยครับ สวยๆหัวบางเดิมนะครับ Isuzu FRR นะครับ240แรงม้าครับ หัวมีแคปนะครับ ท่านที่ชอบทำเวลานะครับงานเร่งงานด่วนนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับ240แรงนะครับ ตีด่วนได้เลยนะครับสเปคกระบะก็ยาวอยู่ที่6เมตร40นะครับ กว้าง2เมตร30นะครับ เบรกคิปฟี่นะครับ ระบบเบรกแบบ เนี้ยบสุดเลยครับตัวนี้ นี่เลยครับหัวมีแคปทรงสวยๆแบบนี้นะครับ กระบะคาโก้พื้นเหล็กนะครับ กระบะยาว6เมตร40นี่เลยครับเครื่องยนต์ เทอร์โบอินเตอร์นะครับ240แรงม้าครับ รหัสเครื่องจำไม่ได้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ แต่รู้ว่าเป็น240ครับไม่น่าจะพลาดครับ นี่เลยครับเพจหัว ทุกอย่างอยู่ครบนะครับสวยๆนะครับมีกล้องมองหลังด้วยนะครับตัวนี้
There's no time to be scared.
กันชนเป็นสแตนเลสนะครับ โดนน้ำโดนฝนไม่ต้องกลัวเกิดสนิมนะครับเพราะเป็นกันชนที่มาจากนอกเลยครับ ไม่ใช่เหล็กชุบหรือว่าพลาสติกชุบแบบที่บ้านเราใช้กันนะครับตัวนี้ เป็นของนอกทั้งชุดนะครับชุดแต่ง ฝากกดติดตามด้วยครับสนใจอยากได้รายละเอียดก็แอดไลน์มาได้นะครับขอบคุณครับ